สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชม เป็นรถบังคับวิทยุนะครับ ตัวนี้จะเป็น แนว ทรงรถ The Fast นะครับ รถของพี่ดอมอ่ะนะฮะอันนี้เป็นยี่ห้อ JJRC นะครับ ก็รหัส number นะครับ หนึ่งหกสามศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำเงินเข้ม นะครับ มันจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า เป็นระบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่ชุดชาร์จครบชุดเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับในกล่องเนี่ย จะมี ตัวนี้ถุงนี้จะเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็ไขควง แล้วก็พวกกิฟต์กิฟต์กิฟต์สำหรับ ติด body นะครับ เผื่อมันหลุดหลุดหายนะครับ มีกิฟต์ไว้ให้เปลี่ยน ไขควงตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนล้อนะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อ drift นะครับ จะเป็นยางเรียบ เป็นยางเรียบแข็งๆนะครับสำหรับ drift แล้วก็ ล้อที่ ติดตั้งมา ในรถนะครับ จะเป็นล้อ ทางเรียบนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวในแบบ ทางเรียบแล้วกัน ผมอาจจะไม่ได้ drift นะครับ ผม drift ไม่เป็น ครับเนี่ยนะครับ ตัวรถก็จะเป็นตัว ทรงคลาสสิกนะครับ ถ้าเป็นในโมเดลจริงของรถเนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่า Dodge นะครับ แต่ไม่รู้ว่า Dodge อะไรนะครับ ตัวนี้เป็น Dodge Charger แต่ไม่รู้ว่ารหัสรุ่น ของ body นี้นะครับ เป็นเป็นรุ่นอะไรปีอะไรนะครับ อันนี้ไม่ทราบ นะครับ ก็ body เป็น body อ่อนนะครับ เพื่อป้องกันการชนและการกระแทกนะครับ จะได้ ไม่แตกหักเสียหาย แล้วก็มีไฟหน้านะครับ มีการตกแต่ง supercharge ด้านบน แล้วก็จะมีไฟไฟด้านท้ายนะครับ นะมีไฟท้ายด้วย แล้วก็ตัว กล่องนี้นะครับ กล่องนี้จะเป็น รีโมทคอนโทรล อ่ารีโมทคอนโทรลจะมี ทั้งหมดสาม channel นะครับ ซึ่งตัวตัวตัวรถก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเก็บกล่องก่อนนะครับ แป๊บนึง จะได้มีที่วางของ จะได้ จะได้มีที่วาง โอเค ตรงนี้ก็ รีโมทคอนโทรล เป็นสามสาม channel มีโหมด ปรับ ปรับโหมดการเล่นได้นะครับที่จะมี low มี low manual แล้วก็ มี high นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็น ปิดเปิดไฟหรือเปล่า อันนี้เป็น channel ที่สาม ไม่รู้ว่าเขาตั้งไว้ทำอะไรนะ ว่าปิดเปิดไฟหรือเป็นเกียร์ หรือใช้ปุ่มนี้ปิดเปิดไฟ เดี๋ยวเรา มาลองเล่นไปพร้อมกันนะครับ อันนี้ ยังไม่เข้าใจเพราะว่าของเพิ่งมาถึง แบตเตอรี่เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชุดชาร์จ ยู เอส บี ลูกค้าสามารถซื้อแบตเพิ่มได้นะครับ แบตตัวนี้รองรับได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถามว่าทำไมถึงรองรับได้แค่นั้นนะครับ ถ้า แบตที่มันขนาดเกิน หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มันจะใส่ ใส่ตัวช่องตัวนี้ไม่ได้ เห็นไหม ถ้าเป็นแบต หนึ่งพันแปดร้อย หรือแบต หนึ่งพันห้าร้อย มันจะยังลงช่องตัวนี้ได้อยู่นะครับ มาดู ด้านในนะ โครงสร้างอ่ะ receiver มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงล่างเห็นไหมเป็นอิสระ ทั้งสี่ล้อนะครับ มันจะเกาะถนนไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ จะเหมือนกัน มีโช้คสีต้น ชุดเพลาเป็นเหล็กนะครับ มอเตอร์กำลังแรงนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเลย เลี้ยวเป็นระบบกลไกแบบ servo นะครับ เห็นไหม ถ้าในโหมด drift เนี่ย ล้อจะหักได้สุดเลย เห็นไหม อ่ะ จะหักได้สุดนะครับ แล้วก็เราจะมาใส่ body นะครับ ปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กของไฟส่องสว่างด้านหน้ารถนะครับ เราก็จะต้องมาเสียบ เสียบปลั๊กของไฟนะครับ แบตเตอรี่ลืมใส่ ดึงกิ๊บออกนะครับ แล้วก็ ใส่แบตเตอรี่ลงไป อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เสียบ นะครับ จากนั้นใส่ตัวล็อกแบต ล็อกกิ๊บเข้าไปนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยว มาปิด body กัน ถ้าใครอยากได้ไว้สะสมนะครับ สามารถสั่งซื้อไปเก็บสะสมได้ สวยนะครับ คือรถถ้าเป็นแบบ แนวแบบนี้เป็นสเกลไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็น body อ่อนนะครับ เพราะว่ามันมีความเร็วสูงแล้วก็ ชนมันจะได้ไม่กระแทกนะครับ รีโมทคอนโทรล ใช้ ถ่านสามก้อนนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวมาเปิดตัวรถโดยการกดสวิตช์ ที่ตัว กล่อง receiver นะครับ ไฟกระพริบแบบนี้ ครับ จากนั้น เปิดวิทยุ ก็จะมีไฟวิ่งสวยงามนะครับ มีไฟด้านท้าย ด้านท้ายก็จะมีไฟ เดี๋ยวนะ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ผมจะลองเล่นดู ว่าใช้ทำอะไร อ๋อ เป็นไฟกระพริบนะเป็นไฟวิ่ง ปุ่มตัวเนี้ยนะครับ พอเราผลัก ผลักไปทางซ้าย อ่า ใช่ไหม อ๋อ ปิดไฟกระพริบ อ่า เป็นไฟกระพริบ ใช่ แล้วถ้าเราผลักไปทางซ้ายมันจะเป็นไฟวิ่ง นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ Channel ที่สามใช้ทำอะไร Channel ที่สามไม่มีนะครับ ส่วนสองปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นทิมซ้ายขวา อ่านะครับเห็นไหม ปรับ balance ของตัวรถนะครับ เดี๋ยวปรับตอนวิ่งนะครับ จะได้ตรง ลองตัวนี้ อ่านะครับ ตัวนี้เป็นระดับความเร็ว อ่า low low ก็ประมาณนี้ manual เราลอง manual ตรงกลาง อ่า เร็วขึ้นมา ตัวนี้ high high ก็จะเร็วขึ้นมาอีก อ่า จะมีดิสเบรกอะไรด้วยนะครับ อ่ะ ลองทดสอบกันนะครับ ขนาดยางทางเรียบก็ยังดิฟ ยังดิฟได้ เร็วนะครับ ช้าได้เร็วได้นะครับ โอเค เป็นไงนะครับ ชอบไหมนะฮะ ก็ ถ้าเราใส่ยางดิฟเนี่ย มันจะไปได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้เวลามันปัดแล้วมันขืนนะครับ มันเป็นยางทางเรียบ อีกอย่างผมไม่มีทักษะดิฟด้วย นะครับสำหรับใครชื่นชอบตัวนี้นะครับ ติดต่อสอบถามที่ ไลน์ดีแล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผม โอเคครับ